สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio ในวันนี้จะมาสปอย Carnival Row EP ที่ 5 ทางด้านของเพื่อนเอชลินเคอเรลที่ชื่อว่ารันเยินได้ทำการจัดแสดงด้วยคณะละครเล็กๆของตัวเองที่มีตัวโคโบลคู่ใจ พวกเขาทำการแสดงเรื่องที่อาจารย์ใหญ่ฟินและเอชลินเคอเรลถูกปีศาจที่ชั่วร้ายฆ่าอย่างโหดเหี้ยม พวกเขาได้ตายก่อนเวลาอันควร อาจารย์ใหญ่ฟินที่แสนดี ผู้อุทิศชีวิตให้กับการดูแลสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า และแอชลินเคอเรลผู้แสนอ่อนโยน เธอจะเป็นศิลปินตลอดกาล จากนั้นรันเยินได้เปิดเพลงของเอชลินเคอเรลขับกล่อมคนที่มาดูการแสดงของเขา รวมถึงเพื่อนเก่าของเขาที่ชื่อว่ามอยรา เธอคนนี้เป็นเจ้าของโรงแรมเททบีที่ใครๆต่างก็รู้ว่า มันเป็นซ่องของโสเภณีชาวเฟนั่นเอง ในวันนี้เธอก็มาดูการแสดงของรันเยินด้วยเช่นกัน แต่ด้วยความที่เมืองเบิร์กเป็นเมืองของการเอาเปรียบพวกเฟหรือพวกสายพันธุ์อื่นนอกเหนือจากตัวเองอยู่แล้ว เมื่อตำรวจเห็นว่าคณะละครของรันเยอนั้นมีคนมาดูเยอะ ตำรวจนายนั้นจึงขอตรวจค้นใบอนุญาตของพวกโคโบลทันที ตัดภาพมาที่ไฟโลได้มาหาแม่มดเฒ่าแฮรัสแพ็กเพื่อมาดู Dark Etcher ของเขาตามวันนัดหมาย แต่ก่อนที่จะได้ดู Dark Etcher สายตาของไฟโลก็เหลือบไปเห็นแผ่นภาพแปะผนังที่เหมือนเป็นภาพจำลองร่างกายของมนุษย์ ไฟโลก็เลยได้ถามเกี่ยวกับศาสตร์นั้นๆว่ามันคืออะไร แม่มดเฒ่าแฮรัสแพ็กก็ได้บอกว่า ร่างกายของมนุษย์มันมีที่ที่เก็บความลับ นั่นก็คือตับนั่นเอง ตับเก็บความลับเอาไว้มากมาย ผู้ที่รู้ศาสตร์นี้เท่านั้นสามารถอ่านมันออกได้ แม่มดเฒ่าแฮรัสแพ็กเองเธอก็ไม่รู้เลยว่ามีใครบ้างที่รู้วิธีอ่านมัน จากนั้นไฟโลก็ได้ดูซากศพที่เขาเคยเอามาให้แม่มดเฒ่าแฮรัสแพ็กทำ Dark Etcher จากน้ำกามของเขา ก่อนหน้านี้ไฟโลไม่เชื่อว่าซากสิ่งมีชีวิตจะสามารถปลุกมันขึ้นมามีชีวิตได้ แต่ตอนนี้เขาก็ได้เห็นกับตาแล้ว แต่ไฟโลรู้สึกว่าปีศาจที่เขาเคยเห็นนั้น มันมีความฉลาด แม่มดเฒ่าก็ได้บอกไปตามตรงว่าสิ่งที่ไฟโลรู้สึกจริง ๆ นั้น มันคือความฉลาดของเจ้านายผู้ที่อยู่เบื้องหลังของมันต่างหาก เพราะจริงๆ แล้ว Dark Etcher นั้นมันไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง มันมีแต่ความคิดของเจ้านายของมัน ว่ากันว่าบางครั้งตาของมันกับตาของเจ้านาย มันสามารถกลายเป็นดวงตาคู่เดียวกันได้ จากนั้นเฟโลก็ได้เพิ่มเงินค่าจ้างให้กับแม่มดเฒ่าแฮรัสแพ็กช่วยให้ฆ่า Dark Etcher ของเขาให้พ้นทุกที แต่พอเธอได้สับ Dark Etcher ของไฟโลเป็นท่อนๆ ปรากฏว่ามันไม่ตาย Dark Etcher มันจะตายก็ต่อเมื่อเจ้านายผู้เป็นเจ้าของมันจะตายนั่นเอง นั่นทำให้เฟโลจึงสั่งให้เธอเอา Dark Etcher ไปเก็บใส่โหลละกัน ทางด้านอีโมเจนตัดสินใจบอกกับเอสราพี่ชายของเธอว่า เธอมีข้อเสนอคืออเกรอัสอยากเป็นที่ยอมรับในสังคมไฮโซนี้ โดยที่เขาไม่เอากำไรอะไรเลย เขามีแต่ให้กับให้ สิ่งที่ทั้งสองควรทำก็คือ ยอมเสียศักดิ์ศรีเล็กน้อย เอสราดูเหมือนไม่เห็นด้วยที่อิโมเจนตัดสินใจแบบนั้น แต่อิโมเจนบอกว่าเอสราต้องมาให้ทันนัดดื่มน้ำชางานแรกเพื่อเปิดตัวเอเกรอัสบ่ายนี้ ตัดภาพมาที่ควิลเลียมที่เคยเป็นอดีตผู้ติดตามของโจนาลูกของนายก หลังจากที่โดนไล่ออกเพราะดูแลโจนาไม่ดีพอจนทำให้ถูกลักพาตัวนั้น เขาก็ได้เริ่มเข้าร่วมลัทธิหัวรุนแรงของพวกพรรคโดยมีคาบาลพรรคนิสัยไม่ดีเป็นหัวหน้า ทางด้านของรันเยินต้องพาตัวโคโบลมาที่สถานีตำรวจเพื่อสะสางเรื่องยุ่งเหยิง ในขณะเดียวกันไฟโลก็ได้รายงานเรื่องอาจารย์ใหญ่ฟินและเอชลินเคเรว่าฆาตกรต้องเป็นคนเดียวกัน แต่หัวหน้าของเขาดูเหมือนนี่เป็นเรื่องตลก แต่พอไฟโลบอกว่าเหยื่อทั้งสองโดนควักตับออกมา นั่นทำให้หัวหน้าของไฟโลอยากให้เขาติดตามเรื่องนี้ให้ใกล้ชิด ไฟโลจึงได้ไปโผล่ที่บ้านเด็กกำพร้าเพื่อสอบถามครูท่านอื่นที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ใหญ่ฟินว่า รู้จักแอชลินเคอเรลหรือเปล่า เพราะไฟโลคิดว่าทั้งสองคดีมีความเชื่อมโยงกัน แต่อาจารย์ทอนบอกว่าเขาไม่เคยเห็นแอชลินเคอเรล และคิดว่าอาจารย์ใหญ่ฟินก็คงไม่รู้จักเช่นกัน และการมาที่นี่ทำให้เฟโลนึกถึงเรื่องราวความทรงจำในวัยเด็กที่เขาและเดเรสนั้นโตมาที่นี่ด้วยกัน ทางด้านของอิโมเจนก็ได้ชวนอเกรอัสเข้าพบปะผู้คนในสังคมผู้ดีของเธอตามที่ตกลงกันไว้ แต่สุดท้ายอิโมเจนทำใจไม่ได้ที่ทุกคนมองเธอแปลกประหลาดที่คบค้าสมาคมกับพรรคหน้าแกะ เธอตัดสินใจบอกว่าเธออึดอัด เธอไม่อยากรับข้อเสนออะไรทั้งนั้นแล้ว ในตอนที่อิโมเจนกำลังบอกความในใจว่าเธอยอมแพ้แล้ว เธอไม่สามารถทนได้เลยที่สายตาเพื่อนๆผู้ดีนั้นได้มองเธอ อเกรอัสตัดสินใจที่จะไป แต่อยู่ๆ เอสราก็ได้มาทันเวลาพอดี และเขาก็ได้พูดคุยกับอเกรอัสอย่างยินดี ภาพตัดมาที่ไฟโลที่สืบหาเบาะแสต่างๆ พร้อมกับย้อนรอยความทรงจำดีๆเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ฟิน อาจารย์ใหญ่เป็นคนเดียวที่รู้ว่าไฟโลนั้นเป็นลูกครึ่งเฟ เขาได้สอนให้ไฟโลรู้จักการซ่อนตัวไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็นอะไร ในที่สุดไฟโลได้ร้องขออาจารย์ทรเกี่ยวกับข้อมูลจริงๆของอาจารย์ใหญ่ฟินจนได้มารู้ว่าจริงๆแล้วอาจารย์ใหญ่ฟินชอบไปที่ซ่องของโสเภณีชาวเฟอยู่เสมอในทุกๆวันศุกร์ ตัดภาพมาที่สภา โซฟีในฐานะทายาทคนเดียวของมิสเตอร์ลองกาเบนจำเป็นต้องนั่งในตำแหน่งมิสเตอร์ลองกาเบนไปจนถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า โซฟีเข้าข้างแนวคิดของพ่อตัวเองเรื่องที่ว่าคนในเมืองนี้อดทนมามากพอแล้วกับพวกคิดที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหลาย ด้วยความฉลาดในการโน้มน้าวทำให้เธอได้ใจคนส่วนใหญ่ไปเต็มๆแม้กระทั่งตัวโจนาเองก็ถูกใจเธอเช่นกัน ทางด้านของวิกเนตได้มาเจอไฟโลที่ซ่อง วิกเนตไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไฟโลถึงได้มาโผล่มาที่แบบนี้ ไฟโลบอกว่าเขามาทำงานและรู้ว่าวิกเนตจะไปทำงานอันตรายอีกด้วย และเขายังบอกให้เธอนั้นระวังตัวเองไว้ด้วย เพราะเขาก็คิดเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน แต่วิกเนตนั้นก็ทำท่าไม่สนใจเพราะเธอรู้ว่าไฟโลนั้นหมดรักเธอแล้ว และเธอก็เดินจากไป ไฟโลได้เจอกับมอยราเจ้าของซ่องนี้ เขาได้มาสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ฟิน จนได้มารู้ว่า จริงๆ อาจารย์ใหญ่ไม่ได้มาเจอกับผู้หญิง แต่เข้ามาที่นี่เพื่อปลดปล่อยความเป็นตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือคุณหมอมอแรน คนที่ชันสูตรศพของอาจารย์ใหญ่นั่นเอง ทั้งๆที่ไฟโลและคุณหมอมอเรนยืนมองศพของอาจารย์ใหญ่ฟินด้วยกัน แต่คุณหมอมอเรนก็เก็บความเสียใจได้ดีมากๆ ในที่สุดก็เข้ามาถึงประเด็นที่ว่าทั้งเอชลินเคอเรลและอาจารย์ใหญ่ฟินนั้น มีอะไรที่เชื่อมโยงต่อกัน ตกลงอาจารย์ใหญ่ฟินรู้จักเอชลินเคอเรลหรือไม่ คำตอบที่ได้ก็คือ ทั้งสองเป็นเพื่อนรักที่ดีต่อกันมากๆ แต่ 20 ปีที่ผ่านมาทั้งสองแทบไม่ได้เจอหน้ากันหรือคุยกันเลย เราย้อนกลับไป คุณหมอมอเรนเคยผ่าตัดเอาปีกเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกของเอชลินเคอเรล จากนั้นเด็กคนนั้นก็ได้อยู่ในความดูแลของอาจารย์ใหญ่ฟินนั่นเอง กลับมาในส่วนของรันเยิน เมื่อเขาเผลอหลับไป ตัวโคโบลของเขาก็ถูกส่งในประเทศไปที่อื่น ทั้งๆที่สถานะในเอกสารก็คือ รอตรวจสอบสถานะของตัวโคโบล ไม่ใช่คำสั่งให้เนรเทศสักหน่อย แต่เมื่อวิ่งตามไปมันก็ไม่ทันเสียแล้ว ทางด้านของอิโมเจนและเอสราที่จิตใจยังคงอ่อนไหวกับฐานะการเงินของตัวเองในตอนนี้ ค่าตอบแทนของเอเกรอัสถือว่ามากเลยทีเดียว แต่อิโมเจนก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณเอสราในวันนี้ ที่เขาตัดสินใจประคับประคองครอบครัวให้อยู่รอดต่อไป แต่ทางด้านของคุณหมอโมเรนที่รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคู่รักของตัวเอง โดยหารู้ไม่ว่าชะตากรรมของตัวแกเองกำลังจะเจอกับอะไรต่อจากนี้ ส่วนทางด้านของไฟโลที่นอนไม่หลับถึงแม้ว่าจะมีมิสซิสไฟฟ์อยู่ข้างกาย ไฟโลเอาแต่คิดเรื่องของเอชลินเคอเรล เสียงของเธอ ไฟโลเอามันออกจากหัวไม่ได้เลย ดังนั้นไฟโลจึงตัดสินใจไปที่ห้องเอชลินเคอเรล และเขาก็ได้เปิดเสียงเพลงของเธอกรอกหูตัวเอง และแล้วเขาก็ได้เปิดเพลงหนึ่งที่มีชื่อว่า แม่จะเป็นปีกให้ลูก และเพลงนี้นี่เองที่เขารู้สึกคุ้นหู ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในบ้านเด็กกำพร้า แต่แม่ของเขาก็ได้ร้องเพลงนี้ให้เขาได้ยินอยู่บ่อยๆ แน่นอนว่าในที่นี้ไฟโลก็ได้มั่นใจว่าแอชลินเคอเรลคือแม่ของเขา น้ำตาของลูกผู้ชายก็ได้ไหลลงมาอาบแก้ม ไฟโลตัดสินใจไปที่ห้องเก็บศพของเอชลินเคอเรลแม่ของตัวเอง เขาเปิดที่คลุมหน้า และได้จุมพิตอำลาเธอไปตลอดกาล จบแล้วนะคะกับ Carnival Row EP ที่ 5 EP หน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามได้ในช่องนี้ ช่อง Vester Studio และวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ